เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายวรากรวรรณกิจ ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าครับ สืบพระปณิธานงานพ่อสร้าง ส่องหนทางพอเพียงเลี้ยงชีพไว้ ทะริเริ่มเติมเต็มด้วยแรงใจ ผสมไทยก้าวมั่นสรรชีวา ทำดีด้วยหัวใจไฟไม่สิ้น จิตอาสาทวีทั่วทิศา แบ่งปันสุขทุกแห่งทุกเวลา สร้างคุณค่าคู่ไทยให้ยั่งยืน จิตอาสาคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาสังคม เป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นการเสียสละเวลากำลังแรงกายและแรงใจ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น เป็นพลังแห่งความสามัคคีที่ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนาหรือสถานภาพ การเป็นจิตอาสาจึงหมายถึงการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาสังคมในทุกมิติ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นต้นแบบของการทำความดีเพื่อผู้อื่น ด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระองค์ทรงทำเพื่อประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่พระองค์ทรงสอนให้กับพสกนิกรคือการรู้จักให้ และการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างจิตสำนึกอันดีงามนี้ และทรงริเริ่มโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสแสดงพลังแห่งความสามัคคี และความเสียสละในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสนับสนุนให้ประชาชนช่วยเหลือกันในยามวิกฤตเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังจิตสำนึกแห่งการให้ และสร้างความสามัคคีในชุมชน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การพัฒนาแหล่งน้ำ การปลูกป่า การช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือการดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะ ดังจะเห็นได้จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย ความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระราชดำรัสนี้ไม่เพียงแสดงถึงพระราชปณิธานของพระองค์ในการปกครองแผ่นดินอย่างธรรมาธิปไตย หากยังเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนชาวไทยทุกคน ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น จิตอาสาเป็นการสะท้อนออกมาจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การทำความดีด้วยจิตอาสาเป็นการสานต่อพระราชปณิธานที่จะทำให้ประเทศชาติเติบโตในทางที่ดีและยั่งยืน การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนผ่านการจิตอาสามิได้หมายถึงเพียงแค่การให้ในช่วงเวลาวิกฤตเท่านั้น แต่คือการให้ที่ต่อเนื่องและไม่สิ้นสุด โดยการกระทำที่เรียบง่าย อาทิ หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส โดยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การแจกจ่ายสิ่งของจำเป็น หรือการให้ความรู้ที่ช่วยสร้างอาชีพ สอง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เช่น การปลูกป่า การลดการใช้พลาสติก หรือการรักษาความสะอาดของชุมชน สาม การพัฒนาท้องถิ่น โดยการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานไว้เพื่อความมั่นคงและยั่งยืน การทำงานในรูปแบบจิตอาสานี้เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลในสังคม และเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความสมดุลและยั่งยืนในระยะยาว การที่เราทุกคนจะสามารถพัฒนาสังคมให้มีความเจริญรุ่งเรืองนั้น ไม่สามารถทำได้เพียงแค่ความพยายามของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากแต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของสังคม รวมทั้งการปลูกฝังจิตอาสาในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชุมชนไปจนถึงระดับชาติ ด้วยความรักและความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขให้แก่กันและกัน สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันทำความดี สานต่อพระราช ปณิธานที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานไว้ในพระปฐมบรมราชโองการ โดยการเป็นจิตอาสาที่ร่วมมือกันพัฒนาสังคมไทยให้มีความยั่งยืนและเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน หากเรายึดแนวทางไม่ห่างพอ พร้อมสานต่อเกื้อกันผลัดสุขศรี พระบารมีคุ้มครองผองธานี ไทยมั่นคงเปรมปรีนิรันดร์กาล สวัสดีครับ